ตอนนี้กำลังทำการบดถ่านด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ นี่ ดีนักเลย <laughs> โอ้ย สะอาด ดีคัก ดีคัก <laughs> เอาอีก เอาอีก <laughs> เอาอีก เอา แกหน่อย แกหน่อย นี่ทำการบดถ่านละบาดเลย เฮ้ย เครื่องบดขนาดใหญ่ละบาด บดด้วยระบบสั่นสะเทือน <laughs> เอาละ เอาละ เอาอีกบาด อีกบาด พอดีรถเพิ่นมาปูยางอยู่แถวนี้ ก็เลยเห็นรถบดมันดี ก็เลยให้เพิ่น พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวจะทำการเก็บกู้มานี่ พอดี <laughs> เดี๋ยวทำการเก็บกู้กัน เฮ็ดแบบง่ายๆ เด้อ สูตรบั้งไฟอยู่นี่ เฮ็ดแบบลำดาบพิฆาตอะนะ <laughs> เดี๋ยวทำการเก็บก่อนจักบาด ฝนก็สิมา